สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้พาเลาะชมบรรยากาศอยู่เขตอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนเส้นนี้ทะลุออกอำเภอบ้านแท่นเห็นไหมเมื่อกี้เป็นเขียนว่าอำเภอบ้านแท่นนะคะ ทะลุออกอำเภอบ้านแท่นทะลุออกหนองเรือเนาะ ถ้าพูดถึงว่าอำเภอบ้านแท่นนี้ก็น่าจะขึ้นกับ จังหวัดขอนแก่นหรือเปล่า ถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอหนองเรือนี่ชัวร์เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ตัดผ่านหมู่บ้านชนบทเป็น วันนี้ตีเองก็เริ่มมาจากอำเภอแก้งคร้อเนาะอำเภอแก้งคร้อมาจากหมู่บ้านหรือว่าผ่านตำบลก็แล้วกันนะคะ ตีออกมาทางตำบลบ้านแจ้งมาทางบ้านโคกสูงนะคะ ตีเริ่มมารีวิวอยู่ที่ตำบลบ้านแจ้งมาเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศแบบไม่ตัดต่อนะคะ คลิปนี้ตีไม่ตัดต่อเลยค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน เอาตั้งแต่เริ่มตำบลดำแจ้งมานะคะตำบลบ้านแจ้งมาจนนี่แหละค่ะทุกคนจนไปถึงอำตำบลหนองสังนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นน่าจะเปลี่ยนเป็นเทศเทศบาลแล้วเนาะตำบลเขาเรียกว่าไงเทศบาลตำบลหนองสังก็แล้วกันนะคะนั่นแหละค่ะ ซึ่งตีเองจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือว่าพาหนุ่มลาวมาพิสูจน์นะคะว่า ถนนเมืองไทยถนนชนบทจะมีเซเว่นไหมนะคะ เมื่อหนุ่มลาวเพิ่งบอกมาว่า อย่าอวดเกินไป อย่าอวยเกินไป อย่าอวยจนเวอร์นะคะ ว่าอยู่ตามถนนชนบทอยู่ที่เมืองไทย จะมีเซเว่นนะคะ บอกได้เลยว่า ตามถนนชนบทหรือว่าถนนตามหมู่บ้านก็แล้วกันนะ อยู่ที่เมืองไทยบางหมู่บ้านก็จะมีบางเส้นนะคะ ถนนชนบทบางเส้นบางสายก็มีนะคะเซเว่นนะคะ ไม่ใช่มีแค่ตัวเมืองอำเภออย่างเดียว ตัวเมือง จังหวัดอย่างเดียวนะคะ ตามแหล่งหมู่บ้านชุมชนชนบทก็ยังมีนะคะเซเว่นนะคะนั่นแหละค่ะ วันนี้ตีก็เลยพาขับรถ พิสูจน์กันแบบยาวๆเลยนะคะ ว่าตามถนนชนบทอยู่ที่เมืองไทยจะมีไหม ถนนตรงนี้จะเป็นถนนสองเลนนะคะ ดูค่ะ ความเจริญและการพัฒนาของถนนเมืองไทยนะคะ ถนนจะมีไฟส่องสว่างให้เราได้เห็นนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บรรยากาศนะคะ อันนี้คือตัดผ่านหมู่บ้านชุมชนชนบททางดำอย่างคักเลยนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเขตตำบลหนองสังแล้วนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละค่ะ ก็เลยได้รีวิวถนนหนทางเนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่แบบว่ารถเขาเรียกว่ารถอะไรรถอ่ารถแก่อ้อยรถลากอ้อยละค่ะพี่พี่ทุกท่านเนาะอ่ารถลากอ้อยนะคะ ช่วงนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะลานอ้อยแต่ละลานนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเต็มกันไปหมดเลยนะคะอู้ราคาอ้อยปีนี้ก็ถือว่า ราคาแพงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวนี้ตันละพันห้าแล้วเนาะพี่ๆทุกท่านก็เรียกว่าอะไรเพื่อเรียกว่าการเก็บงานนะคะเพราะว่าเก็บงานนะคะเหลือจากอ้อยปลูกนะคะเหลือจากอ้อยปลูกแล้วเพื่อนก็จะเอามาขายนะคะกิโลละเดี๋ยวนี้เพิ่นเรียกว่ากิโลละเท่าไหร่ตันละพันห้านั่งกิโลหนึ่งอ่าประมาณสิบห้าบาทหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะกิโลละสิบห้าบาทหรือเปล่าถ้าว่าเป็นกิโลอ้อยนะหรือว่าตีคิดไล่ผิดหรือเปล่าตีก็ไม่เก่งเรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะตันละพันห้าร้อยบาทนะคะซึ่งงานอ้อยแม่หญ้าตียังปลูกไม่เสร็จนะคะทุกคนแต่วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมารีวิวนะคะพาหนุ่มลาวมาดูมาชมแล้วก็พาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาพิสูจน์พร้อมๆกันว่าถนนตามเขตหมู่บ้านชนบทนี้จะมีอ่าเซเว่นไหมตีก็เลยว่าขับรถมานะคะตีได้เห็นว่าเขามาคราวก่อนตีเห็นตอนที่ตีไปอ่าขอนแก่นเนาะตีเห็นเป็นคร่าวๆว่าได้เห็นเซเว่นเปิดใหม่อยู่แถวตำบลหนองสังนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นเรียกว่าเทศบาลตำบลหนองสังหรือเปล่านะคะตีจำไม่ผิดนะคะอู้ถ้าพูดถึงว่าหนองสังนี่ตีตีเคยเข้าใจผิดว่าเป็นอำเภอนะคะตีเคยเข้าใจผิดว่าเป็นอำเภอนะคะบอกบอกได้เลยว่าความเจริญก็ไม่แตกต่างกับอ่าตำบลหรือว่าเกือบจะเทียบกับอำเภอเลยก็ว่าได้นะตีเคยเข้าใจผิดมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะตีก็เลยได้คำแนะนำจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะว่าบอกว่าหนองสังไม่ใช่อำเภอนะคะเป็นตำบลตีก็เลยขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี มากๆที่แนะนำมาเนาะถึงแม้ว่าตีจะอยู่เขตอำเภอแก้งคร้อนะคะถึงแม้ตีจะอยู่แถวอำเภอแก้งคร้อแต่ตีก็ไม่ได้รู้จักหมดทุกที่นะคะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละพื้นที่จะชำนาญเฉพาะพื้นที่ของตัวเองนะคะแต่ว่าเขตอำเภอแก้งคร้อนี่กับหอยอำเภอแก้งคร้อก็ไม่ธรรมดานะพูดถึงความเจริญเนาะเดี๋ยวจากหลังจากรีวิวตำบลหนองสังเรียบร้อยตีเองก็จะไปพิสูจน์อยู่ที่ตัวเมืองอำเภอแก้งคร้อแท้ๆนะคะตัวอำเภอแท้ๆว่าจุดศูนย์รวมแหล่งเศรษฐกิจแท้ๆจะมีเซเว่นกี่สาขานะคะแต่ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศในการขับรถผ่านถนนเส้นนี้มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านแท่นแต่ไม่ได้ไปอำเภอบ้านแท่นไปถึงแค่หนองสังนะคะไปถึงแค่หนองสังตีก็จะกลับคืนมานะคะเลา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 ะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านชมบรรยากาศไปทางอ่าบ้านอะไรเพิ่นเรียกว่าบ้านบ้านอ่าท่าดินดำหรือเปล่าบ้านท่าดินดำอะไรนี่แหละตีถ้าตีจำไม่ผิดนะนั่นแหละค่ะก็จะเข้าเขตทางไปสู่อำเภอบันจานะคะแต่ไม่ได้ไปถึงอำเภอบันจาออกบ้านท่าดินดำแล้วตีออกก็จะไป อ่าไปทางบ้านโคกม่วงโคกล่ามอะไรนั่นแหละเลาะไปเรื่อยๆแหละค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะขับไปเรื่อยๆพาพี่ๆ เอฟ ซี ชมบรรยากาศช่วงนี้นะคะเรียกว่าช่วงหน้าแล้งนะคะจะแตกต่างกับช่วงหน้าฝนอย่างไรนะคะออกจากตรงโน้นไปแล้วออกจากไปทางบ้านโคกม่วงโคกล่ามไปแล้วตีก็จะทะลุออกไปทาง ตัวเมืองอำเภอแก้งคอแล้วค่ะก็จะไปที่บ้านเขาเรียกว่าบ้านอะไรบ้าน บ้านนาหนองทุ่มนะคะออกจากบ้านนาหนองทุ่มก็จะออกสู่อำเภอคอนสวรรค์เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานนกเป็ดน้ำนะคะเห็นเพื่อนว่าอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์มีงานงานบุญนะคะงานบุญเพื่อนเรียกว่างานบุญนกเป็ดน้ำอะไรนี่ละตีก็อยากจะเห็นเพื่อนว่านกเป็ดน้ำเยอะมากนะแฟนมาเล่าสู่ฟังนะคะว่าที่นั่นมีนกเป็ดน้ำเยอะมากอุดมสมบูรณ์มากตีก็เลยอยากจะเห็นอยากจะไปสัมผัสตีก็เลย วันนี้มาที่ตำบลหนองสังกันก่อนนะคะมาดูว่าอยู่ที่ตำบลหนองสังจะมีเซเว่นจริงไหมพาหนุ่มลาวมาเปิดหูเปิดตาด้วยนะคะว่า อ่าว่าตีนี่อวยเกินไปว่าอยู่ตามเขตชนบทนะคะตามหมู่บ้านชนบทจะมีจริงไหมแต่ก็ถ้าพูดตามตรงก็จะมีบางหมู่บ้านชุมชนใหญ่ๆถ้าพูดถึงตำบลหนองสังนี่ห้วยไม่ธรรมดานะคะตำบลหนองสังก็ถือว่าเป็นอีกตำบลหนึ่งที่ เจริญระดับหนึ่งเลยนะคะมีถนนเดี๋ยวนี้เพิ่นน่าจะทำถนนใหม่เป็นถนนสี่เลนนะตำบลหนองสังนะคะเป็นตำบลหนึ่งที่เป็นเส้นทางที่ผ่านออกสู่ตำบลบ้านแท่งออกสู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ นะคะทุกคนไม่ได้ตัดต่อนะคะคลิปนี้ยิงยาวมาเลยค่ะตั้งแต่ตำบลบ้านแจ้งจนถึงเทศบาลตำบลหนองสังนะคะตอนนี้เราเข้าถึงเทศบาลมาจุดจากถนนสองเลนก็จะเป็นสี่เลนแล้วนะคะบอกนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะเทศบาลตำบลหนองสังนะคะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะถนนเปลี่ยนไปนะคะตอนนั้นตีมาตอนนั้นก็ยังทำยังปรับปรุงอยู่นะยังไม่แล้วเสร็จตอนนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่นเขียนว่า เทศบาลตำบลหนองสังเพิ่นเปลี่ยนมาเป็นเทศบาลจริงๆนะคะตอนนั้นน่าจะเป็นตำบลหนองสังนะตอนที่ตีมานานแล้วล่ะค่ะตีก็มานานแล้วตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นเทศบาลตำบลหนองสังแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางก็เปลี่ยนไปแถวนี้มีโรงพักด้วยนะคะเพิ่นเรียกว่าอะไรอ่ามีโรงพักด้วยค่ะมี สะออนแต่ถนนแล้วค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นเฮ็ดถนนจะแม่นเพิ่นเฮ็ดแบบสวยงามมากๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะดำเงาวับขีดเส้นขีดลายเกาะกลางถนนก็ยังรู้นะคะฟุตบาทก็อย่างงามค่ะทุกคนนะคะเห็นแล้วนะคะมีเซเว่นจริงๆนะคะนี่คือเซเว่นในเขตหมู่บ้าน อ่าชุมชนชนบทของไทยนะคะเนี่ยเพิ่นเขียนเนี่ยเซเว่นของแท้ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะคะเซเว่นนะคะนี่แหละค่ะอันนี้แถมไม่มีแต่เซเว่นนะโลตัสก็มีนะคะโลตัสค่ะทุกคนโลตัสก็มีโอ้โห หนองสังก็ไม่ธรรมดามีรถอ้อยจอดติดอยู่ด้วยนะคะทุกค่ะนะคะถนนเส้นนี้นะคะ มุ่งหน้าสู่โรงงานน้ำตาลหนองเรือค่ะผ่านอำเภอบ้านแท่นบ้านผ่านบ้านหนองเต่าหนองคูอำเภอบ้านแท่นนะคะออกสู่อำเภอหนองเรือโรงงานน้ำตาลค่ะรถอ้อยวิ่งเยอะนะคะจากสี่เลนก็มาเป็นสองเลนเนี่ยค่ะถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่แบบจะมีหลุมบ้างนะคะจะมีหลุมบ้างเนื่องจากการใช้งานยาวนานแล้วก็มีรถใหญ่วิ่งเยอะนะคะอ่ะตอนนี้ตีเองก็ขับรถกลับไปเหมือนเดิมนะคะพาไปดูกันให้เห็น เต็มเต็มตาเลยก็ว่าได้นะคะว่า มีเซเว่นจริงไหมมีโลตัสจริงไหมอยู่ที่เทศบาลตำบลหนองสันมีทั้งเซเว่นและมีทั้งโลตัสนะคะที่นี่คืออำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็เลยพามีมาพิสูจน์กันให้เห็นให้รู้กันไปเลยว่าเรื่องจริงไหมนี่คือชนบท นะคะถนนชนบทหมู่บ้านชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ นะคะเจริญพอไหมนะคะนี่แหละค่ะประเทศไทยนี่แหละค่ะเมืองไทยไม่ได้อวยไม่มีหลักฐานนะคะไม่ได้อวดไม่ได้อ้างแต่พามาดูให้เห็นกับหูกับตาเลยค่ะโลตัสก็มี เซเว่นก็มีนะคะอันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะคะของแท้ของจริงเลยค่ะ และเซเว่นที่นี่จะมีบางชุมชนบางหมู่บ้านนะคะจะไม่มีทุกหมู่บ้านส่วนใหญ่เนาะจะมีอ่าถ้าตามหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายของชำมากกว่านะคะบ้านขายร้านเพื่อนที่ว่าร้านขายของชำร้านขายขนมร้านขายของใช้อะไรอย่างนี้จะมีนะคะนี่ค่ะอันนี้ อ่าโปลิสเป็นสถานีตำรวจนะคะ ประจำตำบล หนองสังหรือว่าเทศบาลตำบลหนองสังโอ้ยตีก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ถูกนะคะนั่นแหละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอันนี้คือตีมุ่งหน้าไปสู่บ้านหนองดินดำนะคะบ้านหนองดินดำนี่น่าจะขึ้นกับตำบลหนองสังหรือเปล่าเนาะบางคนก็บอกตีมาว่าบ้านหนองดินคันขึ้นกับอำเภอบ้านแท่นบางคนก็บอกตีมาว่า บ้านหนองดินดำขึ้นกับตำบลหนองสังก็น่าจะขึ้นกับอำเภอแก้งคอน่าจะอยู่จุดเชื่อมต่อมากกว่านะตีว่าระหว่างอำเภอบ้านแท่นและอำเภอแก้งคออยู่ที่ตำบลหนองสังเนี่ยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะตีก็แยกไม่ออกหรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนี่คือถนนเส้นทางตัดผ่านหมู่บ้านชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะดูค่ะเส้นทางเข้าสู่หมู่บ้านก็มีเสาฟืนเสาไฟนะคะอันเส้นนี้จะมุ่งหน้าทะลุออกสู่อำเภอบันจานะคะจังหวัดขอนแก่นโอ้ยถนนเมืองไทยนะใครรู้ทางนี้ใช้เป็นทางลัดได้สบายๆนะคะไม่ต้องโค้งนะคะทุกคนแต่ว่าถนนนี่ลาดยางไปตลอดสายทางนะคะเห็นภูเขาแล้วนะคะเห็นภูเขาแล้วอันนี้ คือหมู่บ้านชนบทนะคะชุมชนชนบทตอนกลางวันอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเงียบแต่พอตกแลงมานี่โอ้โหคึกคักกันอย่างมากเลยนะคะแต่ละคนบางคนก็กลับมาจากเวียกจากงานเนาะนั่นแหละค่ะก็จะค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะตอนกลางวันแบบนี้แดดแรงๆแบบนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะบรรยากาศตามหมู่บ้านชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะดูถนนหนทางค่ะสะดวกสบายมากๆนะคะอันนี้เข้ามากลางหมู่บ้านก็จะเห็นแต่เขาเรียกว่าร้านขายของชำร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายโอเคนะคะมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า